ป้า มื้อนี้บรรยากาศดีๆ พี่น้อง ทักทายสบายดีกันเด้อ เบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อย มุทิตาคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา โอ้ย มื้อนี้คะแนนบ่ลมปานใดพี่น้อง พอทุเลาพออยู่ได้เลยมื้อนี้ คิดว่ามื้อนี้สิป๊าดโธ่ สิลมแฮง บ่คือแต่ละมื้อ สองมื้อผ่านมา สองมื้อผ่านมานี่ป๊าดโธ่ อยู่ยากเลย ลมแฮง
ปิ่น 2-3 ชั่วโมง
พี่น้อง มาฮอดแล้ว สาวเมืองหลวงพระบาง สบายดีเด้อแม่วาน เข้ามาเบิ่งบ่เนาะคลิปนี้ เพิ่นคือสิบ่พลาดดอก บ่ ถ่ายคลิปอยู่ สิแกงหน่อไม้เมนูมื้อนี้นะพี่น้อง ว้าว พี่น้องมายาม นี่พี่น้อง ภาพบรรยากาศ อ้ายเพิ่นมาแต่เมืองหลวงพี่น้อง โตไม้ อันนี้คือลูกสาวของอ้ายพี่น้อง อันนี้ก็ลูกชายของอ้ายผู้อยู่บ้าน บรรยากาศพี่น้อง ลูกป้าลูกลุงเพียบพร้อมเลยพี่น้อง มื้อนี้อบอุ่น อบอุ่น อบอุ่นหลายเด้อพี่น้อง ในภาพบรรยากาศ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิแกงหน่อไม้ แล้วก็วางแผนกัน แต่ถืกวันพระเลยพี่น้อง มื้อนี้ เป็ดปูปลา กำลังโซเลกันว่าสิเอาปิ้นหมูพี่น้อง มันบ่หอมบ่พี่น้อง ตำบักหุ่งไทยเมืองหลวง เอาใส่ในมะขามบ่
บ่
เออ ว่าหยอก จริงจัง เอาบนนะตอง
บ่เอาก็ได้ติบ่ มันเปื้อนบ่
บ่ บ่ได้เปื้อน
กินอันนี้แหละ กินนอนนี่แหละ
กินธรรมชาติเนาะ
โอเค ได้ยอดวิวหลายแล้วปันเงินเนาะ
<laughs> ค่าตัวบ่ เป็นตาแซ่บดิ เสียงเพลงยองๆ พี่น้อง เบาๆ ไฟกะดับซ้ำ โอ้ย เมนูมื้อนี้แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง เออ เอาใส่ไหม ค้างคืนแล้วใส่โลด
ลืมได้จังได๋นี่ของแซ่บ
กะปูป่นบ่ เออ หมกป่นบ่กะปู
กะปูใส่บ่
จี่แล้วเหรอใด
เอาเปิดใส่ตำบ่
บ่แล้วตำมันต่างหากเด้ ไอ้แดงคือว่าอยากกะปูแล้วอยากจ้ำบ่ หรืออยากแบบใดเนาะ
แต่กะปูมันจี่แล้วหั่น
พี่น้อง เฮาสิเว้าให้มันกวมเพลงพี่น้อง อ๋อ แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้ใส่อีปูนาพร้อม แกะอีปูนาลง
มื้ออื่นว่ะ มื้ออื่นเฮาสิแม่นออกไปตอนแลง เพราะว่าไปนอนสวรรค์คืนหนึ่งเด้ เพราะว่ามื้อฮื้อมันแม่นยนต์มันขึ้นตอน 10 โมงเด้
พี่น้อง
ปูมาใส่ต่ำนี่นะ
อยากใส่ก็ใส่แหละ
วันนี้มือ กินแนวอันนะ กินแนวอันซิมีอันแม่ท้องค่ะ
<laughs>
กินสะอาดหลายโพดเด้บัดนี้
สมกับมาบ้านนอกเนาะเอ้ยหมก ต้องกินแบบบ้านนอกวะ เฮือนครัวแล้วก็ยังบ่ทันมีหยังพี่น้องก็เลยเอาอยู่หลุมก่อน ขับเคลื่อนขึ้นทีละเล็กทีละน้อย
บ้านยอดวิวหลายๆเนาะได้เฮือนหลังใหญ่
อืม <laughs> สาธุ กินสีมืออันร้านไผ่เมืองหลวงเนาะป้า แกงหน่อไม้กับร้านไผ่อันทางนาพอง
น้องบัวทา
น้องบัวทาเออน้องบัวทา
กินด้วยของลูกไผ่ลานไผ่เคยเซ็นบ่ได้
<laughs> มาแล้วค่อยนั่งถ่ากินบ่ <laughs> แต่ละแผนกแต่ละแผนกพี่น้อง
ทอนแต่เมื่อวานนี้
อันนี้แผนกเป็ดอันนี้
จนทอนมื้อนี้ทอนนะ
มืออาชีพไปทางนั้นบ่ได้พี่น้องมีเพลงเนาะกระปูก็มีทั้งจีอ้าวคือกินซีนี่แหละพี่พุ่น
เอากระทอนคือกัน
ประกันกินฮอดจักโมงคืนนี่นะบ่เอ้ยหมุกฮะปู้สุดยอด มื้อแลงนี่เอาแจ้งเด้อ
เมื่อวานนี้ก็ว่าสิเศร้าแล้วเห็นลุงมาก็เลยใจขึ้นแน่หนึ่ง
แน่แจ้งเด้อแจ้งเด้อ แจ้ง
ลุงมาฮู้ว่าสิเมื่อคือบ่มาไว้เอาตู้แล้วว่า
<laughs>
บอกให้ถ่ายมา
จากว่านนี่ก็ดับยังวะ
ยานเฮาสิอันสบายพวกตรงแบบให้มันแบบ
สรุปว่าบ่รอบนะบ่ได้มาบ่นาง
เราบ่มีรถกันยังว่า
โอ้
คือบ่ท้าแล้วเหรอ มาคน
เออ มีเสียงเพลงเดี๋ยวแล้ว
เอาฝากปิดไว้ลูก โอ้ยฝ
ไปเลย
เอือปลาแดกบ่เอือปลาแดกบ่ปลานะหรือปิ้งธรรมดาเอือปลาแดกบ่
ปลาแดกก็แล้ว ธรรมดามันสิเป็นกินบ่
ประมาณ10โตสั่น เจ้าอยากก้อยบ่
โอ้ปลาแม่ ปลา
ก้อยเลยเฮ็ดได้จ้ะ
อยากได้ก้อย
ตัวบ่ใหญ่ติ
พี่น้อง เมื่อวานนี้สืบต่อเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมายามเนาะพี่น้องมายามทางเมืองหลวง แต่ก็ เฮาก็ถ่ายคลิปอัน ได้บ่หลายพี่น้องเพราะว่า เฮาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็เอาลูกแหน่พี่น้องถ่ายส่ำหันเห็นหั่นแหละพี่น้อง แล้วก็มาสืบต่อมื้อนี้ ก็เมื่อเบิดเลยพี่น้องเอ้ยตอนส่งตอนหยังคือก็บ่ได้ถ่ายซ้ำ พากันกินเบียร์ สังสรรค์ ญาติพี่น้องมายาม สามแก๊ส ไฮนิเก้นกับเบียร์ลาว ยังอีกสามแก๊สพี่น้องยังอีกสองแก๊สปลายกินบ่เบิด ป้านางสิมาซ้ำตำหลังอีก นานๆมีทีนะพี่น้องเนาะ ญาติพี่น้องมายาม บ่ได้พ้อกันง่ายๆเลยพี่น้อง โอ้เกิบบ่ใส่อีก มันยังทรงลงเสียงเลงพี่น้องเอ้ย เมาค้าง จิ้มเบียร์เบาๆ ว่าซั่นเด้ โธ่ มื้อนี้ก็ฮ้อนแน่แล้วพี่น้อง มาเบิ่งน้องมันลองซาเล้ง เออคันมันขี่เป็นเมือนำมันบ่สู
ไปใส่
เมื่อบ้าน เยอะ แม่ร้านเอาไปแล้วแน่มักหนานะแม่ มันไปหอดทะเลซูมันลองนะ กล้าฝากชีวิตน้ำมันนี่บ่วะ เน่เอาดูสม ดังแตกเมื่อกี้ แม่เพิ่นหยิบอัน7 บาทเพิ่นน้อยเพิ่นได้แม่
มาแล้วลูก
เบิ่งฮะ มันมาแล้วสู้ป้าเมื่อดินบ้านปะ ดังแตกบ่ลูก ปลาส้นอีสานเมื่อดินบ้านปะ แม่สิเมื่อเอาอันซื้ออันนะ ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง รอดบ่ รอดบ่ ฝากชีวิตได้บ่ อ่ะ ลืมมาเขาเลย ป้าเมือบ้าน ป้าเมือบ้าน เมือบ้าน ป้า ไปให้มันแน่ก่อนไป จังเมือบ้าน
เนี่ย แล้วเอาเข่ามา แล้วเอาเข่ามา กกสีแล้ว
ไปเมือบ้านปะ เอาสายไปปูส้ม <laughs> สะเล็งเสื้อโบ พี่น้อง สะเล็งบักอ้าย เอามาแปลงเอา
เพื่อไปเว้ยเว้ยเว้ยนี่แหละ
หายางมามัดเบิ่งดู
ปะสู้ปะ ปะ ปะ มาบ้านปะ สวิกอีหยังมันอันนี้นะ
จักคน จักคน
กันกูสิหามเขาก็คือต้องหามกู สู้สิเมือนำติ
น่ะ จักคน
ขนาดสลิงก็ยังบ่เบิด เมื่อยแต่ก็สิอยากหัวเนาะ กำๆ อยู่ หัวกำๆ อยู่
บ่ได้ว่าแต่เขานะ นักคนก็บ่แห้ง
แล้วสิรอดอยู่นี่นะ
อย่าเต็ง มันสิเป็นหยัง
บ่เมือก็อย่าสู้ กูเมือก็สลับคราวเดียว มื้อหน้าเจ้าจังไป เอา กูอยากไปเวียกนี่นะ กูอยากเมือซื้ออันนั้นเฮือนอันนั้น
มันยางมันลูก เดี๋ยว
ยัง โอ้ย จะใส่นี่อันหานอกแหละ จะซื้ออัน
นั่นนะ ลุงจ่อยใส่เลยเด้ หานอกนี้
ไหน
ป้าป้า มันค่ำแล้วป้า เบิ่งเขา เบิ่งมาเขาก่อน หน้าสด โอ้โอ้ หืม
อะไรอยู่ดีๆ นะ
นั่งดีๆ นั่งดีๆ บ่ต้องขึ้นต้องลงดอก
อย่าขึ้นไปเลย อย่านั่ง
ก็พอกันอยู่เฮือนพี่น้อง หน้าสดหมด พี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เบิดมื้อ มีสะเล็งมาซื้ออันนี้พี่น้อง ไว้โดนโพดพี่น้อง จนเข้าสนิม แต่คือสิเอาใส่อยู่ลุ่มหั้นแหละ อะไรยังมีเงิน ซื้อไว้ครัวใหม่พี่น้อง ไปเบิ่งกันอยู่ครัวพุ่นเนาะพี่น้อง สิอยู่น้ำน้องหายุ สิอยู่น้ำมันหายุ ไปยอมไปเฮือนครัวให้ปะ บ่อยบ่อนดังไฟมันหนาว บ่อนมันฮ้อนก็ออกดอก ตามมาโลดแล้วบัดนี้ ต้องได้ล้างก่อนพี่น้อง
มองหอย
หอย แล้วป้าก็ล้าง
แค่มองหลังหรือจะเทตรงนี้
เออ ยังสิต่อซ่านออกไปอยู่
อ๋อ
ไปไหมวันนั้นพอมึงนะ
อ๋อ
โอ้ ไม้กระด้ามก็ต้องมี บ่อนหอยจะไปได้หมกได้ เอ้ย เอ้ย ได้ไดโนเสาร์นะ หมูเอ้ย ไข่อันเดียวพี่น้อง ตัวนี้ก็ใส่ถุงไว้คือเก่า เอาไว้ ไปใส่เลย ร้อย เอาแล้ว ไปใส่นะ เดี๋ยวหมูให้หมูมาให้หมูมา หมูมานั่งมันก้นหมู เอามาไม่ชัดตัวนี้ไว้ มันย่างเองมันได้เองว่ะ ลงบ่ได้บ่
นี่อันนี้ ใช่ นี่หลานด้วย อันเนี้ย นี่
เป็นอันดินขึ้นเจ้าเนาะ ของใหม่พี่น้อง
จอบีเบียจำ เราจะหาดอกดอกนี่นะดอกนู่น
ยังได้คลิปอาหารตอนนี้มีสิจอก
เนาะอันนี้ว่าดูได้
อันนั้นว่าล้างถ้วยลูก อันนี้มันก็ต้องได้ล้างก่อนเนี่ย
เนาะอันนี้
เออป้อนให้ร่น
นี่เนาะ
หมอตำเลยเนี่ย
อันนี้เต็มโต๊ะเนาะหนู
เนี่ยใส่ เนี่ยใส่มีดก็ยังบ่มีพี่น้อง
นี่เจ๊ได้ดูนี่ เนาะนี่ได้เนาะ
เน็บไปน้ำผาจังซี่แหละถ้าเบิ่งกว่า เต็มที่อยู่เลยพี่น้อง
แต่เอาตัวดูมาตาหนู
บ่
เนาะ แต่ตัวดูมาไต่
หัวโดนหัวโดนหัวโดน
ไว้ อยู่นั่นนี่เด้อ อาทิตย์เอาตัว
บ่นะยังว่า
เอาเนาะนี่ได้ ตัว แต่ตัวเนาะนี่ตัว ตัวไว้อยู่ไหน
มันยังบ่มีลูก
ฉันอยู่นะเด้อ
ทยอยซื้อเข้ามาให้มันครบก่อนพี่น้อง ก็ยังบ่ทันได้อันครบดอกทยอยซื้อ เฮาก็ต้องเฮาสิซื้อบาทเดียวก็บ่ได้พี่น้องมันก็ต้อง ซื้ออันใดมีแล้ว อันใดบ่มีแล้วก็ต้องคอยซื้อเข้ามาทีละอันสองอันแบบนี้เนาะ เอ้ยตก เก็บลงไปเอาบ่วงไม่เรียบมาใส่ด้วย ทุกอย่างต้องได้ล้างเบิดจังได้ใส่ แล้วจังเอาไปล้างทีเดียวพี่น้อง สืบต่อด้วยเนาะญาติมายามวานนี่ก็เลยแบบ ต้อนรับกับพี่กับน้องสังสรรค์อบอุ่นพี่น้องก็เลยถ่ายคลิปได้น้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่มีที่ลิขสิทธิ์เราก็สิแก้ไขเอา ไปก็เลยเพิ่นเด้อฝากเบิ่งฝากชมเด้อ